สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะ เป็นเกมนัดที่ สิบเก้า ของฤดูกาลแล้ว ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มกราคม เริ่มต้นกันที่ตราหมีแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านเอาชนะเลบันเต้ไปได้ หนึ่งศูนย์ แอตเลติกบิลบาโอก็ชนะเซบียาไป สองศูนย์ บาร์เซโลนาเอาชนะเอบาไป สามศูนย์ ฮะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเลเบติสแพ้ให้กับทางเรอัลมาดริดไป หนึ่งสอง เดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนล่าสุดเลยดีกว่าครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ครึ่งตารางบนครับ ตอนนี้จ่าฝูงเป็นบาร์เซโลนาฮะ มีอยู่ สี่สิบสาม คะแนน อันดับสอง แอตมาดริด สามสิบแปด คะแนน อันดับสามเป็นเซบีย่า สามสิบสาม คะแนน อันดับสี่เรอัลมาดริด สามสิบสาม คะแนนเช่นกัน อันดับห้าเป็นเดปอร์ติโวอาลาเบสครับ มีอยู่ สามสิบสอง คะแนน แล้วก็อันดับหก เกตาเฟ่มีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนน มาต่อกันที่ครึ่งตารางล่างฮะ มาดูกันที่โซนท้ายตารางเลยดีกว่า อันดับที่ สิบแปด ตอนนี้เป็นไลโยบาเยกาโนมีอยู่ สิบเก้า คะแนน อันดับ สิบเก้า เบียริวฮะ สิบเจ็ด คะแนน แล้วก็อันดับที่ ยี่สิบ ฮูเอสกามีอยู่ สิบเอ็ด คะแนน และในส่วนของดาวซัลโวล่าสุดครับ ตอนนี้เป็นของเลโอเนลเมสซี่ที่ซัดไปแล้วถึง สิบเจ็ด ประตู สำหรับโปรแกรมลาลิก้าสเปนนัดที่ สิบเก้า ยังเหลืออีกหนึ่งคู่ฮะ มันเดย์ไนท์ครับผม เรอัลโซซิดัดเปิดบ้านเจอกับเอสปันยอน เรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมลาลิก้าสเปนนัดถัดไปครับ นัดที่ ยี่สิบ ของฤดูกาลในสุดสัปดาห์หน้า เริ่มกันที่วันเสาร์ที่ สิบเก้า มกราคม เกตาเฟ่เปิดบ้านเจอกับเดปอร์ติโวอาลาเบส เรอัลมาดริดจะพบกับเซบีย่า ฮูเอสกาพบกับแอตมาดริด แล้วก็เซลตาบิโกเจอบาเลนเซีย ต่อกันที่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มกราคมครับ เรอัลเบติสจะพบกับจิโรนา เบียริวเจอแอตเลติกบิลบาโอ ราโยบาเยกาโนจะพบกับเรอัลโซซิดัด เลเบเต้เจอเรอัลบายาโดลิด บาร์เซโลนาครับเปิดบ้านเจอเลกาเนส แล้วก็ปิดท้ายด้วยคือแมนเดย์ไนท์ครับ เอบาจะพบกับเอสปันยอนนั่นเอง ซึ่งผลการแข่งขันจะออกมาเป็นยังไงครับ สัปดาห์หน้าเรากลับมาลุ้นกันใหม่นะครับผมสำหรับฟุตบอลลาลิก้าสเปน และเดี๋ยวไว้เจอกัน สวัสดีครับ